แวบแวบ แวบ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  นั่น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 อะละเด้อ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 ออกแต่ยามใดล่ะจ้าเบิ่งซื่อๆจ้า เห็ดหูหนูของเรา ซ้ำนี่ก็ได้อิ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ โอ๊ยหล่นหล่นหล่น หล่นหล่นหล่น สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้นะคะโรดออกมาวิ่งอีกคือเก่านะคะ แต่ว่ามื้อนี้เราจะพาพี่น้องแวะไปส่องเบิ่งเห็ดนะคะ ว่า เห็ดที่เคยออกนะคะ เห็ดนางรมตอที่เคยออกออกแล้วยังจ้าพี่น้องจ้าไปเฮาตามไปเบิ่งนำกันเลยจ้าพี่น้องจ้ามาลุ้นนำกันว่าเห็ดออกแล้วยังนะคะไปกันเลยจ้า มื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะ บ่ค่อยหนาวปานใดเด้อจ้าพี่น้องจ้า อากาศค่อนข้างดีนะคะ นี่เลย ใกล้จะถึงป่าเห็ดเท่าแล้วค่ะพี่น้องไป มาถึงแล้วค่ะพี่น้องจ้า มาถึงแล้วหอบแฮกๆเลยจ้า นี่ก็คือตอเห็ดที่โลพาพี่น้องมาเก็บในทุกๆปีนะคะ คือมิดซีรีล่ะพี่น้องค่ะทำไมมิดซีรีอย่างนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเราเห็นอีหยังแวบๆเราเห็นอีหยังแวบๆพี่น้องจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันมันคืออีหยังแวบๆโอ้ยหอบแฮกๆก็จ้ะพี่น้องได้ยินเสียงนกนำดอกบ่ นั่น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 พี่น้อง แวบแวบ แวบแวบ แวบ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  นั่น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 อะละเด้อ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 พี่น้องจ๋า โอ้ พี่น้องเพิ่นออกแต่ยามใดก็บ่ฮู้จ้าเบิ่งแน่จนตกแตะแสะลงมาพี่น้องคะ โอ้ยเฮามาช้าเกินไปจ้า พี่น้อง อันตั้งใต้นะคะ เห็ดนางรมสิใส่การใดบ่ล่ะพี่น้องคะ เอาไปลักออกแต่ยามใดล่ะจ้า เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องคะ เพิ่นเฒ่าแล้วนะคะแต่ว่า สิใช้การใดบ่นั่นอีกเรื่องหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยแต่เสียดายแท้ล่ะค่ะพี่น้อง ทำไมรถเสียดายอย่างนี้ทำไมเรา พี่น้องคะ เบิ่งสิให้เบิ่งทางใต้ ทางใต้ก็หูหนูนะคะ โอ้ ปกติตอนนี้เนี่ยที่รถพาพี่น้องมาเก็บทุกปีนะคะ เนี่ยพี่น้องเห็นนำบ่นี่ หูหนูก็ออกนะจ๊ะ ออกตอเดียวกันนี่แหละจ้ะ นี่ อยู่ทางใต้นะจ๊ะ ได้อยู่พี่น้องคะ มา เฮามาเก็บกันเลยสนะค่ะ เสียดายเด้พี่น้องคะ เป็นหยังคือเสียดายแบบนี้ อันออกมาวิ่งนะคะ พี่น้อง ก็บ่ได้เอามีดมา แล้วก็บ่ได้เอาหยังมาใส่เลยจ้ะพี่น้องจ้า สิเอาเมือจั่งใดบาดนี่ เห็ดหูหนูนะคะ เอาไปอันใส่ต้มจืดให้ลูกชายนะคะ เพิ่นมักมักเด้อจ้ะพี่น้องจ้า จ้ะ ได้แล้ว อันนี้ก็ยังอยู่ทางใต้พุ้นเด้ค่ะพี่น้องจ้า แป๊บหนึ่งเด้อ บูป่าเข้าไปก่อนจ้า พี่น้องจ้า รถหมุนป่าเข้ามานะคะ กล้องก็จะสั่นๆ แหน่เด้อ รถบ่ได้เอาขากล้องมานำนะคะ เพราะว่าออกมาแล่นแว่เบิ่งซื่อๆ จ้ะ เห็ดหูหนูของเรา ซ้ำนี่ก็ได้อิ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ โอ๊ย หล่น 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 โอ้ย ดีใจเด้ มื้อนี้มีคลิปเก็บเห็ดหูหนูฝากพี่น้องแล้วนะคะ สั่นแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ เห็ดหูหนู มาแล้ว มาแล้ว อุ๊ย จ้ะ เดี๋ยวเราจั่งไปล้างเอานะคะพี่น้อง โอ้ย หมุนป่าเด้พี่น้อง ตอนนี้ที่รถยืนอยู่นี่ รถยืนกังกะอยู่ในป่านะคะ เพิ่นกะ รถกะทรงโตบ่ค่อยได้ดีปานใดนะคะ เพิ่นตะแคงตะแคงนะคะ โอ้ย ตัวจะได้แต่ละคลิปพี่น้องจ้า คือหัวคิดหัวขวมแต่ละรถ พี่น้องจ้า อันเห็ดหูหนูนี่นะคะ ถ้าเพิ่นน้อยๆ จังซี่แล้ว ล่ะถ้ารถมาเก็บเพิ่นไปแล้วนะคะ เพิ่นจะบ่ใหญ่ขึ้นกว่านี้เด้อจ้ะพี่น้อง รถบ่ฮู้ว่าเป็นเพราะหยังนะจ๊ะ เพิ่นจะบ่ใหญ่จ้ะ เพิ่นจะยุบไปเลยนะคะ ยุบแล้วก็ตายไปซื่อๆ จ้ะ เบิ่งเด้อ รถสิลองทิ้งไว้นะคะ ว่าเพิ่นสิใหญ่บ่ แต่ปีกายรถลองเฮ็ดล่ะ บ่ใหญ่จ้ะ เพิ่นบ่ใหญ่นะคะ เพิ่นยุบถิ่ม ยุบตายไปซื่อๆ โอ้ โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องจ๋า จักเพิ่นเกิดแต่ยามใดก็บ่ฮู้นะคะ นางรมของเรานี่ ทุกเทื่อโลกก็บ่ได้ส่องเบิ่งนะจ๊ะ มื้อนี้คิดจั่งใดก็เลยแวะมาส่องเบิ่ง ออกอีหลีค่ะ ออกจนเฒ่า จักออกแต่ยามใด แหน่ล่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นจนเฒ่าแล้ว ทั้งใต้จนเป็นแนวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง โอ้ เปื่อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นเปื่อยแล้ว ได้เห็ดเฒ่าพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดเฒ่านะคะ ได้ส่ำนี้พี่น้องจ๋า แต่ว่าได้แบบเฒ่าเด้อจ้า ได้แบบบ่อ่อน ได้แบบเห็ดเฒ่าเมือ ไว้แนวนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเพิ่นสิเกิดขึ้นมาอีกบ่นะคะ นี่ เพิ่นก็เหี่ยวไปแล้วจ้ะ เพิ่นเฒ่าไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เฒ่าไปแล้วจ้ะ รอเบิ่ง เดี๋ยวจั่งรอเบิ่งเที่ยวหน้านะคะ พี่น้อง ว่าเพิ่นจะออกอีกบ่จ้ะ เดี๋ยวจั่งมาจอบเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ตอเก่าตอเดิมของรถนี่แหละ โอ้ย เสียใจนะคะ เรามาช้าไป ได้กินเห็ด ได้กินเห็ดเฒ่าพี่น้องจ้า มื้อนี้ นี่แหละจ้ะ ได้ส่ำนี่ค่ะ ได้ไปฉีกใส่ต้มยำนิดหน่อยนะคะ พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า ตอนนี้โลกกะมาฮอดบ้านแล้วจ้า นี่ก็คือเห็ดหูหนูที่เก็บมาตะกี้นี้นะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวโลกก็จะล้างและทำความสะอาดเนาะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้า พบเจอกับโรสได้ใหม่ได้ในคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขอตัวทำความสะอาดเห็ดหูหนูเฮาสักก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ